วันนี้นะครับเราจะมาแกะนะครับวัตถุมงคลนะครับลุ้นเลขกันทุกคนนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดเหรียญต่างๆนะครับวัตถุมงคลนะครับรุ่นล่าสุดนะครับปลุกเสกนะครับ13 เมษายนนะครับรุ่นนี้นะครับคุณพ่อป่องน่วมมานานะครับตั้งใจมากนะครับ13 เมษายนเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีอยู่แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วบวกกับเสา5ขึ้นอีกโอ้โหดีมากๆนะทุกคนนะครับปลุกเสกอะไรก็สำเร็จได้เร็วนะครับสำเร็จได้ง่ายนะครับเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับจะมีทั้งมหาลาภนะครับมหาเสน่ห์นะครับโหเยอะแยะไปหมดยิ่งมหาลาภนี่ยิ่งใหญ่มากนะครับทุกคนครับเสา5นะครับดีมากๆครับที่ผมบอกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแกะกันนะครับเป็นเหรียญนะครับเสา5นะวัตถุมงคลนะปลุกเสกนะ13 เมษายนนะที่ผมบอกนะครับวันดีมากๆนะเสา5นะครับ เราจะเริ่มกันที่นะครับมี3เนื้อวันนี้เราจะแกะกันทั้งหมด3เนื้อนะครับ เนื้อเงินหน้าทองนะครับหรือเขาเรียกว่า2กษัตริย์นะครับเนื้อเงินแล้วก็เป็นเนื้อ3กษัตริย์นะครับ แล้วก็เนื้อนากนะครับเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เลขอะไรแล้วก็รายละเอียดเหรียญนะครับจะเป็นยังไงทุกคนเราไปชมพร้อมกันครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะเราเริ่มที่นี่เลยนะครับ เนื้อเงินหน้าทองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาที่เนื้อเงินหน้าทองนะทุกคนนะครับเราเริ่มมาที่เนื้อเงินหน้าทองครับนะครับเราเริ่มมาเลยนะครับมาเรามาดูความสวยกันนะครับเพื่อนๆครับนะครับ จริงๆผมเช่าไว้หลายเนื้อนะทุกคนนะครับผมเช่าไว้หลายเนื้อเลยทุกคนนะครับเช่าไว้หลายเนื้อเลยครับนะครับ เช่าไว้เยอะเลยนะเช่าไว้เยอะเลยครับ อ่ะนะครับมาครับนะครับ มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้วครับทุกคนครับนะครับรายการนี้ครับนะครับ เป็นรายการนะครับ เงินหน้าทองครับ มาครับทุกคนครับเสาห้าครับวัตถุมงคลเสาห้านะครับคุณพ่อป่องนะครับตั้งใจมากๆนะวัตถุมงคลรายละเอียดเหรียญนี่โหสุดยอดเลยครับ มาแล้วครับทุกคนครับมาเข้ามาครับทุกคนนะครับโอ้ยนะครับมาแล้วครับนะครับ มาเปิดเลยครับ เงินหน้าทองครับรายการนี้ครับ มาแล้วครับเงินหน้าทองครับทุกคนครับ นี่ครับนะครับรายละเอียดเหรียญครับมาดูกันครับทุกคนครับรายการแรกของเราครับโอ้ยมือสั่นเลยครับกลัวตกโอ้เหรียญค่อนข้างหนักนะครับเป็นเงินนะครับเงินหน้าทองครับทุกคนครับนะครับโอ้สวยครับทุกคนครับดูครับรายละเอียดเหรียญครับนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับนะครับ นะครับเงินหน้าทองนะครับรายการเงินหน้าทองครับโต๊ะเนี่ยครับองค์เป็นทองคำเลยนะครับนะครับพื้นเงินขอบเงินนะครับโหดูรายละเอียดเหรียญต่างๆครับทุกคนครับหมูทองแดงนะครับ ต่างๆครับดูครับสวยมากครับนะครับด้านหลังเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้เหรียญอะไรครับเลขอะไรครับเพื่อนๆครับ ลุ้นครับเราจะได้เลขอะไรครับเพื่อนๆ45ครับเงินหน้าทองครับรายการแรกครับทุกคนครับ มาผ่านแล้วครับ1รายการครับทุกคนครับผ่านแล้ว1รายการครับทุกคนครับโหกลัวตกมากเลยทุกคนนะครับกลัวตกมากนะครับนะครับรายการนี้นะครับเลขนะครับ45นะครับ45ครับ โอเคผ่านไปครับเลข45ครับ เงินหน้าทองผม45ครับไปครับรายการต่อไปครับเพื่อนๆครับเราลุ้นรายการต่อไปเลยครับเป็นสามกษัตริย์ครับนะครับหน้ากล่องเป็นอย่างนี้อ่ะเข้ามาดูใกล้ๆครับนะครับหน้ากล่องเป็นอย่างนี้ครับนะครับอันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับปะฉลุครับ3ชิ้นเมื่อกี้เราเป็นนี่นะครับ เมื่อกี้เราเป็นนะครับเงินหน้าทองนะครับปะฉลุ3ชิ้นก็คือจะเป็นนะครับองค์เงินนะครับ องค์ทองนะครับ ขอบเงินพื้นเงินนะครับนี่ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะครับด้านข้างเป็นอย่างนี้เลยนะครับอ่ะโอเคครับสวยมากครับสวยมากครับเงินหน้าทองครับต่อไปครับนะครับเป็นรายการสามกษัตริย์ครับเพื่อนๆครับ รายการนี้นะครับสามกษัตริย์ครับ เราแกะกัน3เหรียญนะมีนาคด้วยนะครับเราแกะกัน3เหรียญมีนาคด้วยนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะมาผมจะได้เลขอะไรครับเพื่อนๆครับ รายการนี้ผมจะได้เลขอะไรครับนะครับ มาแล้วครับ สามกษัตริย์ครับลุ้นกันครับเพื่อนๆครับผมจะได้เลขอะไรครับเพื่อนๆมา สามกษัตริย์เลขอะไรครับ โอ้โหสามกษัตริย์ครับเป็นยังไงครับเดี๋ยวครับขอชมครับ นี่เราเปิดพร้อมๆกันเลยนะผมก็ไม่เคยเห็นเหรียญจริงมาก่อนนะครับ สามกษัตริย์ครับ นี่ครับ เพื่อนๆครับ นะครับนี่รายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับเป็นพื้นเงินนะครับขอบนาคนะครับองค์ทองครับนะครับนี่ครับนะครับพื้นเงินนะครับอ่ะมาเดี๋ยวลุ้นเลขก่อนแล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบเหรียญให้ดูครับ ลุ้นเลขกันครับเพื่อนๆครับ เฮ้ย45อีกแล้วครับทุกคนครับ452เหรียญเลยครับ452เหรียญเลยครับทุกคนครับนะครับได้452เหรียญครับต่อไปหน้าครับโอ้โหสวยไหมมีนสวยไหม นี่นะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูครับเดี๋ยวเปรียบเทียบดูอีกทีนะอันนี้นะครับสามกษัตริย์อันนี้เงินหน้าทองครับไปกันต่อครับรายการต่อไปครับหน้าครับนะครับรายการนี้นะครับเป็นนาค 40% ครับมานะครับก็คือมีส่วนผสมเป็นทองครับเพื่อนๆนะครับมีส่วนผสมเป็นทองครับอ่ะลุยครับทุกคนครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ อ่ะนี่เพื่อนๆได้ลุ้นกับผมเลยนะผมก็เพิ่งได้ดูนะครับอ่ะมาครับนะครับมาครับ หน้าครับ ลุยครับต่อไปครับหน้าครับอ่ะมาครับเพื่อนครับ หน้าครับ โอ้โหหน้าครับนาคล้วนครับ40ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ นาคล้วนครับ ของจริงจะเข้มนะทุกคนในกล้องเนี่ยผมดูนะครับจะอ่อนๆนะครับนะสีจะอ่อนๆนะครับรายการหน้า 40% เหรียญจริงนะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวผมชอบนะนาคนะครับเหรียญจริงนะผมชอบนะครับอ่ะมาลุ้นเลขกันครับเพื่อนๆครับ รายการนี้จะได้เลขอะไรอีกครับ เฮ้ย เลข1ครับ เลข1ครับหน้าผมเลข1ครับทุกคนครับแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตไปส่องแอดมินอยู่นี้ก่อนครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ เลข1จริงๆครับเพื่อนๆครับนะครับเลข1ครับเพื่อนๆครับเลข1ครับนะครับ เนื้อนาคนะครับเนื้อนาคผมได้เลข1ครับนะครับโอ้โหนาคผมได้เลข1ผมชอบมากเลยเลข1นะครับ เลข1อยู่ที่ผมครับทุกคนครับเนื้อนาคเลข1อยู่ที่ผมครับเอามาดูครับทุกคนผมได้ทั้งหมด3นะครับเนี่ยตอนนี้ผมมาเปิดให้ทั้งหมดนะครับ3เนื้อนะครับผมมาเปิดให้ทั้งหมดนะครับ3เนื้อเพื่อนนะครับมีเงินหน้าทองนะครับเลข45นะครับแล้วก็สามกษัตริย์นะครับเลข45เหมือนกันนะครับสามกษัตริย์นะครับ45เหมือนกันนะครับ45นะครับ45ครับแล้วก็หน้าผมได้เลข1เพื่อนๆ หน้าผมได้เลข1ครับ สุดยอดครับคลิปนี้ทุกคนได้ลุ้นเลขไปกับผมนะครับผมได้นาคเลข1ครับที่เหลือเลข45นะ2รายการแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อผมยังมีรายการอื่นนะทุกคนนะมีทั้งเนื้อทองคำนะครับนาคนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนาคหน้าทองนะครับเพราะว่าอันนี้ที่เราเปิดเนี่ยจะเป็นสังกษัตริย์กับเนื้อเงินหน้าทองนะผมยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะเดี๋ยวทุกคนรับชมคลิปต่อไปเนื้อเงินผมก็ยังมีครับแล้วเดี๋ยวลุ้นต่อไปว่าเราจะได้เลขอะไรขอบคุณครับ